วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวนมีภาพมาให้นะคะ ดูนะคะว่าเหมือนกันเลยทั้งสองมัดนับสิคะ มัดที่1มีเท่าไรคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แสดงว่ามีมัดละ10นะคะ นับ1 10 2 10ตัวเลือกมี8 10 4 10 2 10เราตอบเท่าไรคะ1 10 2 10ก็เลือก2 10